สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะท้องฟ้าครึ้มมากๆเลยค่ะ บรรยากาศนะคะดีมากๆเลยนะคะ คิดว่าฝนน่าจะตกนะคะเร็วๆนี้นะคะ อยากจะให้ฝนตก มากๆนะคะเพราะว่า ปีนี้ฝนไม่ตกเลยนะคะอาจจะตกแค่วันสองวันนะคะแล้วก็หายไปเลยนะคะเงียบเงียบเลยนะคะฝนอยากจะได้ฝนสัก 2-3 วันนะคะให้บอนสีนะคะสดชื่นนะคะ แล้วก็ พุ่งนะคะหลอดพุ่งแตกกอเร็วๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมสวนค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะอันนี้ปูปลูกไว้ กับดินเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่นะคะที่มีลูกค้าจองเยอะที่สุดณตอนนี้นะคะแล้วก็คิดว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้นนี้นะคะน่าจะเป็นลูกเขานะคะเพราะว่าปูไม่มั่นใจเนื่องจากว่าปูจะชอบผ่าหัวบอนสีแล้วก็โยนทิ้ง แถวนี้นะคะหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างติดต้นใหญ่นะคะคิดว่าน่าจะเป็นลูกเขานี่แหละค่ะแต่ว่าสีไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะทุกคน ถ้าเป็นสีนี้นะคะปูมีเยอะมากๆนะคะแต่ต้องรอให้เขาแบบกัดสีเต็มที่อย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยแบ่งให้กับ ลูกค้าไปนะคะนี่ สวยนะคะก็คือปลูกลงดินเลยนะคะทุกคน นี่สวยงามมาก ตรงบริเวณนี้นะคะก็เต็มเลยนะคะทุกคนปูผ่าหัวแล้วก็โยนทิ้งเต็มเลยนะคะแล้วเนี่ยเพิ่งออกนะคะเริ่มงอกแล้วนะคะเพราะว่า อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแค่เดือนเดียวนะคะเขาก็โตได้ขนาดนี้เลยนะคะพุ่งเร็วมากๆนะคะอันนี้แค่ประมาณ29 องศานะคะไม่เกิน30 องศานะคะทุกคน บอนสีเนี่ยพุ่งเร็วมากๆนะคะ นี่นะคะตรงนั้นนะคะแล้วเริ่มออกดอกแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่นะคะอันนี้ บอนสีหงเหินนะคะหงเหินนี่ มีแต่คนอยากได้นะคะที่ออสนะคะที่ออสเตรเลียนะคะแล้วก็ออกลูกแล้วด้วยนะคะออกไม่ใช่ออกลูกออกดอกนะคะต้นนี้นะคะออกดอกไปแล้วรอบนึงนะคะแล้วก็ยุบไปนะคะแล้วก็ พอออกมาใหม่นะคะภายใน1 เดือนนะคะออกดอกอีกแล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้คือปู ตัดมาจากต้นนี้เลยนะคะทุกคนก็คือพอเขาให้ดอกปุ๊บก็แยกเลยนะคะแยกหน่อเลยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วพอเขาขึ้นมาใหม่เขาก็ออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ ต้นนี้ก็มีคนอยากได้เยอะนะคะสีหวานมากๆนะคะ สีหวานแล้วก็แบบป้ายนะคะ แบบป้ายชมพูเยอะไปนะ แต่ก็มีคนอยากได้ชอบนะคะเพราะว่าสีเขาหวานมากๆเลยนะคะเป็นชมพูที่หวานมากนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะ รอลุ้นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็หวานมากนะคะ แต่ว่าทำไมไม่แบบป้ายๆแบบนี้เนาะ ทำไมไม่ขาวๆแบบนี้เนาะ ถ้าขาวๆแบบนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าแบบออกชมพูล้วนๆเลยอย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยได้ราคานะคะทุกคน นะ แต่ว่าก็ยังดีนะคะ เพราะว่าเป็นสีชมพูก็ ลูกค้าก็ชอบนะคะ เดี๋ยวไปดูกอใหญ่ๆกันค่ะ นี่พามาดูนางเอกของเราอีกรอบนึงนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นนะคะ ลุ้นว่าจะเป็นดอกหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ ใบออกมาอีกแล้วนะคะ เขาน่าจะ แก่ไม่ทันนะคะ คิดว่าน่าจะเดือนหน้าน่าจะออกดอกแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้อายุประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ออกลูกเยอะมากๆนะคะ 4 ต้นนะคะ แล้วก็ปูเห็นแบบหน่อเล็กๆนะคะ ข้างใต้อีกนะคะ ประมาณอีก1ต้นนะ น่าจะประมาณ5ต้นนะคะ แล้วดูสิคะทุกคน เขาใบใหม่หลุดป้ายหมดเลยทุกคน คิดว่าน่าจะอยู่ในร่มอันนี้ปู ย้ายออกมานะคะ ย้ายออกมาให้โดนแดดนิดนึงนะคะ แล้วก็ หรือว่าเขามีลูกเยอะก็ไม่รู้นะคะ เขาไม่ยอมป้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโดนแดดสักนิดนึง แล้วก็น่าจะกลับมาป้ายเหมือนเดิมนะคะ แต่ต้นแม่เขาเนี่ยป้ายนะคะ ป้ายทุกใบนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็เพิ่งงอกมาแค่ เกือบ2อาทิตย์นะคะทุกคน ดู อันนี้แค่อาทิตย์เดียวนะ พุ่งแบบ เร็วมากนะคะ ถ้าเป็น บอนสีที่มีหน่อนะคะ มีไม่ใช่มีหน่อ มีหัวนะคะ เขาจะ พุ่งเร็วมากนะคะ ใช้เวลาแค่1สัปดาห์หรือถึง2สัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่า หลังจากที่เขายุบไปนะคะ เขาจะ <coughs> โตเร็วมากนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่มากๆนะคะ นี่ บริเวณนั้นนะคะเป็น Spread of Wine นะคะ Spread of Wine ก็คือเพิ่งจะลงไปเมื่อวานนะคะ ไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่า พอดี มันโตไม่ทันนะคะ เอาไว้ใน โรงเรือนนะคะ ก็เลยย้ายออกมาไว้ข้างนอกให้เขากัดสีนะคะ ให้เขาเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ จะสวยนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นสีแดงล้วน สีแดงออกสีส้มนะคะ ก็ปลูกตัดเพิ่งตัดไปนะคะ ใบเริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ <coughs> มาดู ต้นนั้นนะคะทุกคนออกดอกเยอะมาก เนี่ยเพิ่งอาทิตย์เดียวนะ มี3หน่อเลยมี3ดอกเลยนะคะ ดูทุกคน เนี่ย1ดอก เนี่ย2ดอก3ดอกนะคะ มี3ดอกนะคะ กอเดียวนะคะ นี่ ดูดีๆเขาก็สวยนะคะนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สวยอยู่นะ ชอบแดดมากต้นนั้นชอบแดดมากเอาไว้ในร่มน่ะ ไม่ยอมนะคะไม่ยอมกางใบนะหรือกางใบชานั่นเองสีไม่ชัดนะคะแล้วพอเอาออกไว้ข้างนอกเนี่ยประมาณ3วันเนี่ยดอกพุ่งเลยนะตอนนี้น่าจะได้1สัปดาห์แล้วแหละดอกพุ่งมา3ดอกเลยนะคะนี่แล้วต้นนี้ก็สวยนะคะอันนี้น่าจะกัดสีเต็มแล้วนะคะใบล่าสุดนะคะ ใบล่าสุดกัดสีเต็มแล้วไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็น สีเนี้ย กัดสีแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาโตไม่เต็มที่นะคะอันนี้น่าจะโตเต็มที่แล้วแหละนะคะ นี่ แต่ยังไม่ให้ดอกนะรอลุ้นดอกอยู่ต้นเนี้ยกลางก่อนต้นนั้นอะตั้งเยอะนะคะแต่ว่าต้นนั้นนะให้ดอกดีมากต้นนี้ยังเลย ต้นเนี้ย เกิดก่อนเพื่อนเลยนะคะเกิดก่อนเพื่อนเลยถ้าใครดูคลิปปูนะ เขาจะกางก่อนเพื่อนเลยนะแต่ว่าไม่ยอมให้ดอกนะคะหวงดอกมากๆนะคะต้นเนี้ย นี่รอบๆบริเวณเนี้ยก็มี หัวบอนสีเต็มเลยนะคะเพราะว่าปูเอามา แยกนะคะแยกหัวนะคะแยกหน่อนะคะแล้วก็ปลูกรอบนี้เลยนะแต่คนละพันนะ คนละพัน นี่ สวยๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวปูกลับมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะในคลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ